สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องพระพุทธรูปไม้แกะสลักองค์สำคัญองค์หนึ่ง ที่วัดศรีนวรัตน์เชียงใหม่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยท่านมีชื่อว่าพระเจ้าสักคงตัน แต่ว่าจริงๆแล้ว ชื่อเดิมท่านไม่ใช่ชื่อนี้
ใช่ค่ะ จากข้อมูลที่เราค้นคว้ามานะคะ เดิมพระพุทธรูปองค์นี้ท่านชื่อพระเจ้าอักล่งค่ะ
อักลงอ๋อทำไมถึงชื่อนั้นล่ะครับ
ก็คือตามชื่อเลยค่ะ เพราะว่าส่วนพระอุระหรือว่าตรงหน้าอกขององค์พระเนี่ยท่านมีลักษณะกลวงแล้วก็มีรอยร้าวด้วยค่ะ เชื่อว่าสร้างมานานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยราชวงศ์มังรายนู่นเลย ก็400 กว่าปีได้ค่ะ
โห 400 กว่าปีนี่เก่าแก่มากเลยนะครับ แล้วตัววัดศรีนวรัตน์เองล่ะครับ ก่อนจะมาเป็นชื่อนี้มีประวัติยังไงบ้างครับ ได้ยินว่าเคยร้างด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือในช่วงที่พม่าปกครองล้านนา วัดวาอารามหลายแห่งก็ทรุดโทรมไปนะคะ บางแห่งก็ร้างไปเลย วัดนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ จนมาถึงสมัยพระเจ้ากาวิละ ที่ท่านมาฟื้นฟูเมืองเชียงใหม่ก็มีการบูรณะวัดนี้ขึ้นมาบ้าง แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ว่าวัดหลวงทุ่งเสี้ยวค่ะ ตามชื่อหมู่บ้านแถวนั้น
อ๋อ วัดหลวงทุ่งเสี้ยวแล้ว จุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่ทำให้วัดนี้พัฒนาขึ้นมาจนเป็นวัดศรีนวรัตน์แล้วก็ตัวองค์พระเจ้าอกกล้องได้รับการบูรณะครั้งใหญ่เนี่ย มันคือตอนไหนครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ เกิดขึ้นในสมัยของเจ้าแก้วนวรัตน์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์สุดท้าย คือพระมารดาของท่านหม่อมบัวเขียวเนี่ยท่านเป็นคนทุ่งเสี้ยวสันปะตอง ทีนี้พอดีมีช่วงหนึ่งเกิดพายุใหญ่มาก วิหารเดิมก็พังลงมาเลยค่ะ
เอาพังเลยเหรอครับ
ค่ะ พอเจ้าแก้วนวรัตน์ท่านเสด็จมาดูสภาพวัด ก็ทรงเห็นว่ามันทรุดโทรมมากจริง ๆ ก็เลยมีพระดำริให้บูรณะครั้งใหญ่เลยค่ะ
การบูรณะครั้งใหญ่นี้เองที่ส่งผลต่อองค์พระเจ้าอกกล้องด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่าเจ้าแก้วนวรัตน์เองท่านก็ มีฝีมือทางช่างอยู่แล้วด้วย
ใช่เลยค่ะ ข้อมูลตรงกัน มีการแกะสลักซ่อมแซมองค์พระเจ้าอกกล้องเดิมเนี่ยให้มีความสมบูรณ์งดงามมากขึ้น แล้วก็อัญเชิญไปประดิษฐานในวิหารหลังใหม่ที่สร้างขึ้น แล้วก็สันนิษฐานกันนะคะว่า ชื่อพระเจ้าสักคงตัน ที่แปลว่ามั่นคงแข็งแรงเนี่ย ก็น่าจะมาเปลี่ยนกันตอนนี้นี่เองค่ะ
อ๋อ ครับผมเข้าใจแล้ว
แล้วในงานสมโภชวิหารใหม่ตอนนั้นนะคะ ยังมีการอัญเชิญพระบรมธาตุเจ้าสีจอมทอง จากวัดพระธาตุสีจอมทองมาประดิษฐานชั่วคราวด้วย ถือว่าเป็นงานใหญ่มากเลยค่ะ
แสดงว่าไม่ใช่แค่บูรณะวัดแต่ยังเหมือนกับการฟื้นฟูส่งเสริมเรื่องวัฒนธรรมของพื้นที่ด้วยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คือนอกจากการบูรณะตัววัดตัวองค์พระแล้วเนี่ย อิทธิพลของเจ้าแก้วนวรัตน์ก็ยังส่งผลไปถึงเรื่องวัฒนธรรมด้วย มีเรื่องเล่ากันว่าท่านส่งเสริมให้คนทุ่งเสี้ยวเนี่ยเข้าไปเรียนฟ้อนเล็บแบบในคุ้มในวังเลยนะคะ
อ๋อ ฟ้อนเล็บ
ใช่ค่ะ เพื่อจะได้เอามาใช้แสดงในงานสำคัญสำคัญทำให้การฟ้อนเล็บเนี่ยก็แพร่หลายมาถึงแถวสันป่าตองนี้ด้วยค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้วในวิหารปัจจุบันล่ะครับ นอกจากองค์พระเจ้าสักคงตันแล้ว มีอะไรที่ สะท้อนถึงยุคเจ้าแก้วนวรัตน์หรือมีความน่าสนใจเป็นพิเศษอีกไหมครับ
มีค่ะ มีจุดที่น่าสนใจมากๆเลย อย่างแรกคือตรงฐานชุกชีที่ประดิษฐานองค์พระประธานเนี่ยนะคะ มีรูปปั้นสุนัขอยู่ด้วย
สุนัข ทำไมถึงมีสุนัขล่ะครับ
เป็นสัญลักษณ์แทนปีนักษัตรค่ะ คือปีจอ ซึ่งเป็นปีประสูติของเจ้าแก้วนวรัตน์นั่นเองค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ครับครับ
แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากๆ แล้วก็หาดูยากนะคะ คือภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องพระสุทนชาดกค่ะ เป็นเรื่องความรักของเจ้าชายสุทนกับนางมโนราที่เป็นกินรี
พระสุทนชาดกนี่หาดูยากเลยครับ
ในเชียงใหม่นี่ถือว่าหาดูยากมากค่ะ ที่ชัดๆเลยเนี่ยก็จะมีที่วัดศรีนวรัตน์นี่แห่งหนึ่ง แล้วก็อีกที่คือวัดป่าแดดที่อำเภอแม่แจ่มนูนเลยค่ะ การที่มีภาพเรื่องนี้ที่นี่ ก็น่าจะสะท้อนความเชื่อมโยง หรือความสนพระทัยขององค์อุปถัมภ์อย่างเจ้าแก้วนวรัตน์ได้เหมือนกันค่ะ
พอพูดถึงพระสุทนชาดกกับนางมโนรา ก็นึกไปถึงการแสดงมโนรา หรือโนราทั้งภาคใต้เลยครับ มันเกี่ยวข้องกันไหมครับ
เกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยค่ะ คือวรรณกรรมเรื่องสุทนชาดกเนี่ยแต่งขึ้นในล้านนาสมัยพระเมืองแก้ว กษัตริย์ราชวงศ์มังลายอีกพระองค์หนึ่ง แล้วเรื่องนี้ก็ได้รับความนิยมมาก แพร่หลายลงไปถึงอยุธยาแล้วก็นครศรีธรรมราช จนกลายเป็นต้นเค้าเรื่องราวการแสดงที่เรียกว่า มโนราหรือโนรา ที่เรารู้จักกันดีทางภาคใต้นั่นแหละค่ะ
อ๋อ ที่แท้มาจากล้านนานี่เอง สุดยอดเลยครับ แล้วหลังจากยุคเจ้าแก้วนวรัตน์แล้ว วัดศรีนวรัตน์ก็มีการพัฒนาต่อมาเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ได้รับการดูแลทำนุบำรุงต่อมาเรื่อยๆ จากทั้งทายาทของท่าน แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาทั่วไป มีการสร้างวิหารไม้สักทองหลังปัจจุบันที่เราเห็นกันอยู่ แล้วก็มีหอไตรสำหรับเก็บคัมภีร์ใบลาน ก็ยิ่งเสริมให้วัดมีความสมบูรณ์เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชนมาตลอดค่ะ
ครับผม สรุปแล้วการเจาะลึกของเราวันนี้ ก็ได้พาไปตามรอยประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมาก จากพระพุทธรูปชื่อพระเจ้าอากลง ที่ออกกรวงมีรอยร้าว กลายมาเป็นพระเจ้าสักคงตันที่สมบูรณ์งดงาม ผ่านการบูรณะครั้งใหญ่ในสมัยเจ้าแก้วนวรัตน์ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของสิ่งก่อสร้าง แต่ยังเชื่อมโยงไปถึงวัฒนธรรม อย่างเรื่องฟ้อนเล็บ แล้วก็ศิลปะจิตรกรรมฝาผนัง ที่หาดูยากอย่างเรื่องพระสุโธนชาดก ที่เป็นต้นกำเนิดตำนานมโนราด้วย
ใช่เลยค่ะ ครบถ้วนมาก แต่ก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ หรืออาจจะน่าขบคิดต่อไป คือเรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้ ส่วนใหญ่ก็อิงจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีการบันทึกไว้นะคะ แต่อาจจะมีตำนานเรื่องเล่าหรือความเชื่อในท้องถิ่น เกี่ยวกับองค์พระหรือเกี่ยวกับวัดนี้ ที่อาจจะ ให้รายละเอียดหรือมีมุมมองที่แตกต่างออกไปซ่อนอยู่อีกก็ได้นะคะ
อืก็น่าสนใจนะครับ การเทียบเคียงระหว่างบันทึกกับเรื่องเล่าท้องถิ่น
ค่ะ ก็น่าจะเป็นอีกมิติที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากจะลองค้นคว้าเพิ่มเติมดู